มาแล้วครับขบวน 556 ครับ หลังจาก 556 แล้วก็ 418 นะครับ ตามมาจาก 418 แล้วก็เป็น 558 นะครับ ตามมา วันนี้ขบวน 556 ได้ CSR นะครับ ยาวอยู่นะครับ แต่ว่าตู้คอนเทนเนอร์ไม่เต็มนะครับ ไปแล้วครับ พคลเปิดบีดทักทายด้วยนะครับ